สวัสดีกดแล้ว สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะงานแบรนด์ SHEIN แฟชั่นคละนะคะลูกค้าค่ะงานแบรนด์ SHEIN แฟชั่นคละนะคะเม กดลิงก์วางหน่อย งาน SHEIN นะคะแฟชั่นคละแบรนด์นะคะสวัสดีค่ะลูกค้าค่ะงานล็อตใหม่นะคะ SHEIN นะคะแฟชั่นคละนะคะลูกค้าแบบไหนบ้างตอนนี้พนักงานเราเริ่มแตกของแล้วนะคะงานแบบไหนอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวแม่ค้าขึ้นให้ดูนะคะ อ่า ขึ้นไปเลยไม่ต้องมองไม่ต้องดูเลยนะคะแบรนด์แท้นะคะ SHEIN นะคะลูกค้าขา SHEIN นะคะแบรนด์นี้บอกได้เลยว่างานสวยล็อตนี้ใครพลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับสองร้อยตัว แปดพันแปดร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะคะ อ่า อันนี้อะไรอ่ะว้าว อ่านี่นะคะลูกค้าขามีป้ายพร้อมนะคะมีป้ายพร้อมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะงานแบรนด์ SHEIN นะคะงานป้ายแบรนด์นะคะมีถุงมีป้ายเรียบร้อยนะคะเป็นงานคละแบบสองร้อยตัว แปดพันแปดร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะคะลูกค้าค่ะงานแบบไหนบ้างนะคะลูกค้าลองดูเลยนะจ๊ะเสียงได้ปะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่ไมค์นะคะ ไม่ได้ยิน ไม่ไม่ได้ยินค่ะ สักครู่นะคะ ไอ้ต้อมบอกไม่ได้ยิน
เออได้ยินอยู่นะ นั่นน่ะ
อ่ะ ได้ยินไหมเอ่ย อ่ะ ดูเลยดูเลยอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ดูได้เลยนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าหยิบแล้วแม่ค้าไม่เปิดเลยนะคะแม่ค้าไม่เปิดเลยนะคะดู ได้ปะ แม่ค้าไม่กักเลยบอกว่าใครพลาดล็อตนี้นะคะ เสียงชัดจ้าอ่ะพี่บีเสียงชัดอ่ะแบรนด์นะคะแบรนด์นี้บอกได้เลยใครพลาดล็อตนี้พลาดแล้วพลาดเลยเพราะว่าล็อตนี้งานสวยงานฉ่ำมากนะคะลูกค้าขาแบบไหนบ้างนะคะล็อตนี้นะคะบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำจริงๆนะคะ ดูป้ายนะคะ เช็คนะคะแจ้งก่อนนะคะ ป้ายรุ่นนี้นะคะจะมีด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะลูกค้าค่ะด้านในแล้วก็ด้านนอกป้ายฝั่งนี้ อ่ะ อ่า หาป้ายก่อนลูกค้า ป้ายในจะลึกหน่อย ปื๊ด อ่ะเห็นป้ายเมื่อกี้แต่แหวกไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะอ่า อ่านี่ค่ะ ป้ายถ้าตรงคอไม่มีนะคะ SHEIN เขาจะมีด้านในไว้นะคะ ลูกค้าขาฟังชัดเจนนะคะ งาน SHEIN นะคะ ถ้ามีป้ายก็จะมีด้านคอนะคะ กับป้ายด้านในนะคะ ลูกค้าขาอ่ะแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอหยิบเลยนะคะ ขอหยิบเลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับลูกค้านะคะ รับไซส์ใหญ่ไซส์ plus นะคะ เดี๋ยวร้านค้าจะแยกให้นะคะ ทางโกดังจะแยกให้จะขายนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ค้าจะจัดในเรื่องของ SHEIN งานค้านะคะไซส์ S ถึง เอ็กซ์ แอล นะคะ จะเป็นคละไซส์คละแบบนะคะ แล้วก็ไซส์ plus นะคะ ขึ้นไปถึง สี่ เอ็กซ์ แอล แม่ค้าจะแตกงานให้ประมาณนี้นะคะ ว้าว งาน SHEIN น่ารักน่ารัก ตอนนี้คืองาน season เลยนะคะ ลูกค้าขาใครอยากได้งานแบรนด์ไม่มีใครหยิบเลยวะ ขอพนักงานคนหนึ่ง อ่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้ยินแล้วอ่ะ อันนี้คืองานคลุมค่ะลูกค้างานคลุมสวยฉ่ำบอกกันเลยว่างานป้าย SHEIN เนี่ยผ้าเขาดีมากลูกค้าขาอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักแอดมินได้เลยนะคะอ่ะป้ายตัวนี้คือป้ายแบรนด์ SHEIN อันนี้เป็นคลุมนะคะ เก๋ๆนะคะ ลูกค้าขาใครรับแล้วอ่ะอะไรเอ่ยชัดแล้วโอเคค่ะพี่ต้อมค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่คืองานแบรนด์ SHEIN นะคะ งานคละแบบนะคะ สองร้อย ตัว แปดพันแปดร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักแอดมินได้เลยนะคะ ของานแบบไหนนะคะ แม่ค้าจัดงานคละนะคะ จะเป็นไซส์นะคะ S ถึง เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วก็ไซส์นะคะไซส์ plus นะคะ ตั้งแต่ไซส์นะคะ หยิบให้เลยหยิบให้หยิบให้พี่หน่อยอย่างละตัวตัวตัวเลยค่ะอ่ะไซส์ plus นะคะ เราจะไซส์นะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบนะคะ ไปเรื่อยๆทีละอันมาเลยลูก ไม่ใช่ทีละอันหยิบมาเลยเดี๋ยวพี่หยิบถุงมาให้พี่เลย โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าขา อ่ะว้าวลูกค้าสวยฉ่ำมาก ลูกค้าขาสวยฉ่ำมากอ่ะ บอกกันเลยว่าฉ่ำมากอ่ะแบรนด์ SHEIN นะคะ ลูกค้าค่ะแบรนด์ SHEIN ตัวนี้อุ้ย รุ่นนี้มีเยอะด้วยเนาะแบบนี้มีเป็นปึกแล้วแม่ค้าจะคละให้ทุกกระสอบนะคะอ่ะ ซื้อไปใส่ ว้าวลูกค้าค่ะ งานล็อตนี้บอกได้เลยว่างานป้ายแบรนด์ SHEIN งานคะงานสวยมากนะคะ ใครพลาดล็อตนี้นะคะสำหรับอันนี้โชว์ไปแล้วอ่ะ สำหรับลูกค้าโชว์ไปแล้ว สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักแอดมินมาได้เลยล็อตนี้งานสวยงานฉ่ำมากๆเลยลูกค้าค่ะงานสวยงานฉ่ำ หยิบหยิบมาเลยค่ะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะหาว่าเราเปิดไม่หมดนะคะลูกค้าอ่า ว้าวรุ่นนี้งานแฟชั่นสวยมากลูกค้าอ่ะเดี๋ยวดูนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจวางเลยค่ะวางวางแกะวางให้พี่เลยก็ได้ อ่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักว้าวมีฮูดของ SHEIN ผสมมาด้วยนะคะเดี๋ยวร้านเราจัดแยกให้เพราะว่างานคนละ season กันเดี๋ยวลูกค้าบางคนอยากขายแต่งานแฟร์งานงาน season นะคะอ่ะ ว้าวลูกค้าอ่ะนี่นะคะลูกค้าขาสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักแอดมินได้เลยนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ว้าวรุ่นนี้ นี่ สวยออกงานสำหรับงานเดทนะคะงานเดทนะคะอันนี้คือเดทนะลูกค้าขาป้ายนะคะตามนี้เลยนะคะ อยู่ร้านไหนเหรอร้านเดิมค่ะร้านเดิมค่ะ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยว้าวสวยฉ่ำมากลูกค้า งานผ้าแบรนด์ SHEIN เนี่ย เขาอยู่ในระดับงานผ้าเกรดดีแล้วก็ได้ราคาถูกนะคะใครซื้อถูกกว่านี้ก็ได้ราคาตามสภาพอะค่ะบอกได้เลยนะคะตามสภาพนะคะงานเรานะคะทางร้านเราขายถูกมาก ว้าวอ่านี่นะคะลูกค้าค่ะ SHEIN นะคะแบรนด์ SHEIN นะจ๊ะมืดมากฝั่งนี้ อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาไอ้สีม่วงก็สวย เออ อันนี้คือเราไม่เลือกเลยนะเราดูในกองเลยนะคะลูกค้าขาเราดูในกองเลยอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย สอง เอ็กซ์ แอล เราจะอยู่ในหมวดไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าขาหมวดไซส์ใหญ่นะคะ ขอบอันนู้นน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย สีเขียวนะหยิบสีเขียวมาให้พี่นะ ขอบสีสีปึกปึกอ่ะพี่เห็นเมื่อวานแตกอ่ะเยอะแยะ อ่ะ หยิบอะไรมาก็ได้ อ่ะนี่นะคะลูกค้าขานี่นะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะไม่ใช่จ้า อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าเดี๋ยวหยิบให้เองนะจ๊ะอ่า นี่นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าขา ว้าว อันนี้ก็น่ารักมากลูกค้าเป็นขอบน่ารักมากตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าแบรนด์ SHEIN นะคะ อ่าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์จ้า แม่หยิบแตกให้พี่เลยหยิบแตกเลยค่ะรู้ว่างานค้าหยิบแตกออกมาเลยค่ะไม่จำเป็นต้องอันไหนเลยค่ะให้ลูกค้าดูทุกชิ้นค่ะ อ่า ไม่ต้องหยิบแยกอะไรเลยค่ะให้ดูลูกค้าดูชิ้นๆคร่าวๆนะคะอ่านี่นะคะลูกค้าขาบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำมาก งานสวยฉ่ำมากค่ะ อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักแอดมินได้เลยว้าว สวยฉ่ำจริงๆลูกค้าอ่ะอันนี้ทรงเดทนะคะทรงเดทนะคะงาน SHEIN อันนี้เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ แอล จะอยู่ในหมวดของไซส์พัดนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะแยกให้ไซส์พัดนะคะ อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักแอดมินได้เลยนะคะ อ่า งานสวยฉ่ำๆนะคะลูกค้าค่ะอ่านี่นะคะตามนี้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ของสินค้ามีกระโปรงนะคะเราจะใส่เข้าไปนะคะเสื้อกางเกงกระโปรงนะคะสำหรับงานคละนะคะเดทล้วนเราตอนนี้เหลือน้อยมากแล้วนะคะถ้าเดทล้วนนะคะจะเหลือพร้อมส่งได้ไม่ถึง สามพัน ตัวนะคะตอนนี้นะคะบอกกันเลยว่าตอนนี้เหลือแต่งานคละนะคะลูกค้าค่ะอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลย ว้าว อันนี้คือแบรนด์ SHEIN ล้วนๆนะคะลูกค้าค่ะคืองานแบรนด์ SHEIN ล้วนๆนะคะบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำ อันนี้ไซส์แม่ทั้งนั้นเลยนี่น่ะ อ่ะ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะอันนี้อยู่ในหมวดของงานพัดนะคะลูกค้าค่ะอันนี้แม่ค้าก็จะใส่ของงานพัดนะคะอันนี้แยกงานเลย ถ้าดึงมาแล้วแยกงานเลย อ่า นี่ ว้าวอันนี้หมวดไซส์อะไรอ่ะ อ่านี่ค่ะลูกค้าค่ะอลังการมากอันนี้จะอยู่ เอ็กซ์ แอล อยู่ในหมวดงานคละนะคะของไซส์เล็กนะคะตัวนี้รุ่นนี้นะคะ วะ ลายเสือพี่ อ่ะนี่ค่ะลูกค้าขาบอกกันเลยว่างานสวยฉ่ำมาก โอ้กระโปรงน่ารักก็น่ารักเกาะอกหรือกระโปรง ใช่เหรอ เออวันที่แขนเสื้อเนี่ยโอ้ยโทษทีค่ะลูกค้าขาเป็นเกาะอก จะเป็นกระโปรงเลย อ่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยสองร้อยตัว แปดพันแปดร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะคะลูกค้าค่ะ โอ้ยรถนี้ใครพลาดพลาดมากนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะสองร้อยตัว แปดพันแปดร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่ง นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะอ่ะงานร้านเรานะคะมีตัวไหนบ้างนะคะแม่ค้าจะแจ้งให้นะคะอันนี้คือสินค้าส่วนหนึ่งนะคะที่จากทางร้านคืองานคละแบบคละไซส์ตอนนี้เหลือพร้อมส่งนะคะประมาณ สามหมื่น ตัวเท่านั้นนะคะงานคละแบบแต่ละล็อตมาไม่เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าเอาไซส์พัดนะคะแจ้งก่อนเลยว่าแจ้งทางแอดมินได้เลยนะคะคืออ่ะ ว้าวเสื้อยืดก็งานสวยมากนะคะล็อตนี้นะคะบอกได้เลยว่าเราจะคะให้นะคะเสื้อยืดเสื้อแฟชั่นนะคะกางเกงกระโปรงนะคะเราจัดใส่ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำๆงานตัวอย่างนะคะบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำจริงนะคะลูกค้าขาอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลย อันนี้คืออะไร โอ้อันนี้คืองานเซตนะคะลูกค้าค่ะอันนี้คืองานเซตก็อยู่ในหมวดของงานคละไปเลย ใช่ไหมอันนี้ เออ แล้วมันจะไปยังไงอะเนี่ย อ๋อมันมัดไว้เพื่อที่จะกลัวหายมันจะเป็นเกาะอกนะคะแล้วก็กางเกงนะคะลูกค้าค่ะ กลัวหาย เซตแยก อ่ะงานเซตเดทจัมนะคะแม่ค้าก็จะแยกให้นะคะในเรื่องของเซตนะคะว้าวคริสต์มาส ตัวนี้นะคะถ้าใส่ทั้งตอนตรุษจีนนะคะทั้งคริสต์มาสสวยเลยลูกค้าแล้วเอาไปขายได้เลยตอนนี้อ่ะอันนี้งานเซตจัมออก ใช่เหรอ อ่ะโอ้ น่ารักมากกล้ามยังน่ารักกับลูกค้าบอกกันเลยว่าล็อตนี้งานแฟชั่นงานสวยงานคละแบบมากนะคะตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะคือสองร้อยตัว แปดพันแปดร้อย บาทงานคละนะคะเสื้อกางเกงกระโปรงสำหรับล็อตใหม่นะคะแล้วก็เดทล้วนตอนนี้เหลือประมาณแค่ สามพัน ตัวเท่านั้นและสำหรับลูกค้าอยากรับงานเซลล์ในเรื่องของหนึ่งร้อยตัว สามพันเก้าร้อย นะคะเราก็มีพร้อมจะส่งเหลือไม่เยอะนะคะ อ่ะอันนี้ไซส์นะคะ ศูนย์ เอ็กซ์ แอล คือไซส์ใหญ่นะคะ ศูนย์ เอ็กซ์ แอล คือไซส์ใหญ่ทรงจะประมาณนี้แล้วก็งานอ่ะงานป้ายนะคะคืองานป้าย SHEIN นะคะเราจะคัดคละให้บอกเลยว่าผ้างานแบรนด์นี้ เราจะนำมาขายตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็แต่ละล็อตนะคะงานจะไม่เหมือนกันนะคะแจ้งก่อนนะคะงานจะไม่เหมือนกันนะคะล็อตนี้นะคะอันนี้ไซส์อะไร อันนี้ไซส์ยูโรสี่สิบโอเคไซส์ใหญ่อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ มันมันทะลุม กางเกงเราก็มีคือสไตล์นี้นะคะอันนี้ไซส์ L กางเกงเขาอะบอกกันเลยว่างานสวยและผ้าดีมากลูกค้าแม่ค้าเอาไปใส่เยอะมากสำหรับงานแบรนด์ SHEIN นะคะอ่ะ เซตนี่ อ่า นี่คืองานเซตนะคะลูกค้าค่ะอ่ะขึ้นขึ้นหัวให้พี่หน่อย อ่ะนี่คืองานเซตนะคะอ่า เซตสวยอะ เซตและผ้าดีมาก อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยอันนั้นโยนไปอะไรงานเซตปะ อ่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะอีกนิดนึงนะคะบอกได้เลยว่าว้าวสวยฉ่ำมากจริงๆลูกค้าอ่าสำหรับลูกค้าสนใจงาน SHEIN ล็อตนี้นะคะบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำมาก อันนี้วอร์ม อ่ะอันนี้วอร์มนะคะลูกค้าค่ะอันนี้ไซส์อ่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะอยู่ในหมวดของงานคละแบรนด์นะคะไซส์ plus นะคะงานคละไซส์ plus นะคะเอาถุงมาให้ไซส์ plus ให้ไซส์ plus ถุงถุง สำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินได้เลยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่างานพร้อมส่งงานแบรนด์มีอะไรบ้างนะคะงานพร้อมส่งมีอะไรบ้างนะคะลูกค้าขา อ่ะ ใช่เหรอ อืม ว้าว งานเดทค่ะลูกค้าอันนี้อยู่ในหมวดของงานเดทนะคะงานเดทเรายังแตกให้ไม่หมดขอส่งลูกค้าที่สั่งมาก่อนนะคะเรายังเอาไปแล้วเอาไปแล้วเรายังแตกให้หมดไปค้นตรงนู้นก็ได้ เรายังแตกให้ไม่หมดนะคะลูกค้าค่ะสำหรับงานเดทเหรออ่ะ งานเดท นะคะงานเดทก็จะประมาณนี้ของงานแบรนด์ SHEIN นะคะแต่เรายังแตกให้ไม่ครบเพราะว่ายังไม่ได้โชว์เพราะว่าเราขอจัดออเดอร์ให้ลูกค้าที่สั่งมาก่อนและเหลือเท่าไหร่นะคะแม่ค้าจะแตกแบบขึ้นให้ดูนะคะสำหรับงานค้า SHEIN นะคะมีให้เลือกตอนนี้ สามหมื่น กว่าตัวมีมากกว่านี้มีมากกว่าโชว์แต่บอกเลยว่าล็อตนี้นะคะของสวยของดีมากจากสายตาแม่ค้าที่แตกออกมานะคะเพราะว่าแม่ค้าเห็นพร้อมลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าไปแตกงานอีกงานหนึ่งให้นะจ๊ะเอาอีกวะ จะเอาอีกเหรออ่ะ ถ้าเอาอีกขออีกนิดนึงนะคะที่ไปล้วงอยู่ข้างหลังนะคะโอ้ไซส์ใหญ่ค่ะอันนี้คือ big size นะคะ size plus นะคะอยู่ในหมวดของ size plus แยกให้ ลูกค้า size plus ไปเลย อ่ะ นะคะบอกก็เลยว่างานสวยฉ่ำๆนะคะลูกค้าค่ะอันนี้คือเราไปรื้อที่กระสอบใหม่เขาออกมาอีกนะคะ อ่านี่นะคะลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยขอบน่ารักน่ารักนะคะลูกค้าค่ะ บอกได้เลยนะคะงานสวยฉ่ำๆเน้นๆนะคะ อ่ะ นี่ค่ะลูกค้าค่ะ งานกระดุมกินขาดแล้วค่ะลูกค้าตัวละ สี่สิบสองจุดห้าอ่า ถ้าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะสีแดงแรงฤทธิ์ขายเลยค่ะ ช่วงคริสต์มาสกระตุดจีนนะคะสีแดงเราจะแรงฤทธิ์ค่ะว้าว อันนี้สวยอะไซส์ L ผ้าเขาดีมากจริงๆอะลูกค้าขาอ่ะนี่นะคะอันนี้เป็นจัมป์ค่ะลูกค้าอันนี้เป็นจัมป์อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะกระโปรงยีนเอยกระโปรงเสือสาวก็สวยลูกค้าอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยจ้า แม่ค้าหน้าสดมากสดจริงๆค่ะ แม่ค้าคือหน้าสดนะคะบอกกันเลยว่าวันนี้คือแต่งไม่ได้เพราะว่าของเยอะมากนะคะลูกค้าค่ะเสื้อคลุมยังเก๋ๆลูกค้าเสื้อคลุมเก๋ไก่มากนะคะไม่ได้เสื้อคลุมเลยเสื้อเชิ้ตแฟชั่นเลยแหละ แม่ค้าพูดผิด อ่ะนี่นะคะลูกค้าค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินอุ้ย แนวแฟชั่นจ๋ามากรถนี้ แนวแฟชั่นจ๋ามากอ่ะนี่นะคะลูกค้าขาสำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินได้เลย กระโปรงหรือกางเกง กางเกงขาสั้นน่ารักอ่ะ เกงขาสั้นน่ารักมากลูกค้า อ่ะนี่นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยขาสั้นน่ารักน่ารักนะคะเราจะคละแบบคละไซส์ให้นะคะสำหรับไซส์นะคะเราจะคละนะคะของแม่ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล ของแม่อ่ะอันนี้ไซส์พัดได้ไปงานสวยมากนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะไซส์อะไรอะ แม่ค้าจ้องละไซส์อะไรอะ โอ้ เอ็กซ์ เอส แม่ค้าหมดสิทธิ์ เอ็กซ์ เอส แม่ค้าหมดสิทธิ์อ่ะนี่ค่ะลูกค้าขากางเกง SHEIN ทรงสวยมากนะคะแม่ค้ากะสอยแล้วแต่เป็น เอ็กซ์ เอส เอ เอ็กซ์ เอส เท่ากับ S ของไทยเรา อ่ะ ไซส์ M โอเคนี่นะคะลูกค้าขาสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินได้เลยนะคะอันนี้ว้าวเชิ้ตน่ารักกันลูกค้า อ่ะนี่นะคะลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะแยกงานให้นะคะลูกค้าขางานไซส์เล็กนะคะ S ถึง เอ็กซ์ แอล นะคะ S ถึง เอ็กซ์ แอล นะคะบอกได้เลยว่า งานเดทนะคะอลังอลังอย่างนี้นะคะเจอกันนะคะลูกค้าค่ะงานไซส์พัดเราเหมาเมื่อคืนโทรไปที่จีนให้นะคะบอกได้เลยว่างานไซส์พัดตอนนี้นะคะเดทเราได้มานะคะเราที่แกะมาที่เราเหลืออยู่ สามพัน ตัวมันจะเจอไซส์เล็กนะคะลูกค้าค่ะเจอไซส์เล็กนะคะไซส์ใหญ่สำหรับงานไซส์พัดนะคะเราสั่งออเดอร์ให้แล้วนะคะบอกได้เลยว่าแต่งานไซส์พัดแบบอลังอลังเนี่ยมันค่าหยวนมันจะแพงมากและเขาปล่อยโรงงานแพงมากนะคะเราจะมี rate ราคานะคะหนึ่งร้อยตัว แปดพันห้าร้อย เอ้ยหนึ่งร้อยตัว เก้าพัน ห้าร้อย บาท นะคะแล้วก็ใครรับถึงพันตัวเอาไปเลยแปดสิบห้าบาทนะคะอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจว้าว สวยอ่ะ ตัวนี้สวยเลยลูกค้า อ่ะ นี่นะคะ สวยเลย อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ว้าว เอาไว้ก่อน ถ้าถ้ายากๆเอาไว้ก่อน อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ งานคละนะคะ ร้านเรานะคะ คละแบรนด์ SHEIN นะคะ เป็นงานแท้นะคะ ถ้าใครไม่เจอป้ายงานรับเคลมค่ะลูกค้าค่ะอ่ะสองร้อย ตัว แปดพันแปดร้อย บาท พร้อมค่าจัดส่งนะคะ แล้วสำหรับงานเดรสนะคะ หนึ่งร้อย ตัวสำหรับไซส์เล็กนะคะ ถ้าไซส์ plus แจ้งก่อนว่าไม่มีนะคะ หนึ่งร้อย ตัว หกพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับไซส์เล็กล็อตนี้เราส่งอยู่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะ แบบงานที่เหลือนะคะ บ๊ายบาย